จะใช้ผ้าเคมีอ่อน เคมีอ่อนที่มีกาวในตัวนะคะ ต้องเป็นชนิดที่มีกาวในตัว เราตัดให้พอดีปก pattern ปกนะคะ เช็คคอก่อนนะคะทำเสื้อแล้วเช็คคอก่อนว่าปกที่เราสร้างมาเนี่ย ยาวเท่าไหร่ แล้วก็ตัดตัวผ้าเคมีออกมาพอดีเลย ไม่ต้องเผื่อหัวผ้านะคะ แล้วเรานำมาแปะกับชิ้นผ้า แปะแล้วเดินห่างอีกทีหนึ่งกันหลุด เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเราค่อยเลาะออกนะคะ แล้วก็เดินเส้นคอเนี่ยเอาไว้จะไม่ค่อยเห็น เพราะว่าได้สีเหมือนมาก จะเดินเส้นคอเนี่ยให้ต่ำลงมานิดนึงก่อน นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาเราเย็บออกมาเนี่ยกลับออกมาแล้วเราจะได้เห็นว่าเส้นคอเขาอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วทีนี้พอเราแปะแล้วนะ แปะแล้วเราก็นำมาเย็บกลับกับซับใน นะคะ แล้วก็แต่งหัวผ้าให้เล็กแล้วขีบแล้วกดกันแลบค่ะ ตอนที่วางเย็บกลับเนี่ยซับในชิ้นเนี้ยเขาตกเฉลียงนะคะ เราจะดึงให้เขาตึงนิดนึงอย่างเงี้ย ตึงขนาดนี้ นะ ทีนี้พอ เราเย็บกดกันแลบส่วนนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บตัด หัวท้ายแล้วค่ะ นะคะ ทีนี้เรามาเย็บตัดหัวท้ายกัน เวลาเย็บตัดหัวท้ายเราก็จับตรงนี้ ที่เรากดกันแลบแล้วนะคะ เราก็จับพับขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงตัวซับในเนี่ยค่ะ ให้ตึงนิดนิดตึงนิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องตึงมาก จับให้ได้เกณฑ์พับของเขาอย่างนี้เลยนะคะ เย็บตัดแบบนี้จะทำให้มุม เราจะได้มุมตรงนี้ เป็นสันคม นะคะ จะไม่มีหักมีย่นนะคะ สันเขาจะคมแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นมุม เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปรีดแล้วจะคมมากกว่านี้อีกเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นมุมคม ทีนี้อันนี้ตรงคอเสื้อนะคะ เราก็เช่นกันจับตรงนี้พับ นะคะ พับเนี่ยอย่าให้น้อยกว่าผ้าเคมีนะคะ ให้เหลือนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะพอเราเย็บกลับไปแล้วเนี่ย เย็บหลบกับตัว ซับในไปแล้วเนี่ย มันจะพับแล้วมันจะได้โดยอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเย็บเนี่ยอย่าเบียดผ้าแข็งนะคะเย็บให้ห่างมานิดหน่อย แค่ครึ่งหุนนะคะ ถ้าเย็บพอดีเลยเนี่ย เวลาพับมาเขาจะไปเบียดผ้าเคมีก็จะทำให้ผ้าเคมีย่น อย่าลืมนะดึงตัวซับในเนี่ย ดึงตัวที่หลบเนี่ยค่ะให้ตึงนิดหน่อย อันนี้คือปกนะคะ อันนี้ตัวเสื้อเราเดินเส้นคอ เดินเส้นคอโดยรอบนะคะ อันนี้คือเส้นต่อบ่าเนี่ย แล้วก็ตัด หัวผ้าให้เล็ก นะคะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวซับใน ซับในเราจะซับแค่ครึ่งเดียว นะคะ เราก็ ตัดหัวผ้าให้เล็กเช่นกันค่ะ จะต้องมีตัวนี้ถ้าไม่ทำเป็นซับในก็ต้องทำเป็นสาบนะคะ เพราะว่าปกตัวนี้เนี่ยตรงกลางของปกเนี่ยค่ะ เรา จะเข้าไม่ได้ชนกันอย่างนี้เราจะเว้นห่าง เราจะเว้นห่างอย่างนี้นะคะดังนั้นเราจะต้องมีตัวหลบสาบค่ะ ทีนี้ ตัดหัวผ้า ที่คอเสื้อเพื่อเตรียมที่จะเข้าคอนะคะ ตัดให้เล็กเลยค่ะให้เหลือเซนเดียว จะเย็บ2รอบนะคะเย็บรอบแรกเนี่ยนำปกเข้ากับตัวเสื้อ รอบที่2นำสาบตัวนี้ค่ะเข้ากับตัวเสื้อ เพื่อพร้อมที่จะหลบออกมา ตัดหัวผ้าให้เล็กเราจะทำงานง่ายขึ้นนะคะถ้าหัวผ้ายังใหญ่อยู่เนี่ยเราจะดึงผ้าไม่ไป ตรงนี้เนี่ยคือแนว ผ้ากาวกาวยืดอ่อนนะคะ การเพื่อให้ตรงกลางคอเขาเนี่ย มีความแข็งนิดนึงนะคะ วางอย่างนี้นะคะ จับตรงที่เราเข้าซิปเนี่ยค่ะออกมาก่อนนะคะอย่าพับเข้าไปนะคะออกมาอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือ จุดที่ปกจะเข้านะคะว่า เวลาเข้าเนี่ยจะให้หยุดกันแค่ตรงนี้ แล้วก็นำช็อคมาแล้วก็ทำรอยออกไปข้างนอกอย่างนี้ค่ะ ก็จะเห็นรอยนะคะ ปกจะต้องมาหยุดอยู่แค่ตรงนี้อีกฝั่งนี้ก็จะต้องมาเริ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ เช็คก่อน แล้วเราก็เย็บไป เย็บไปเช็คไป เย็บไปเช็คไปนะคะ จะเห็นว่า เนี่ยผ้าแข็งเนี่ยเขาจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเราเดินล็อกไว้แล้วนะคะ ชิ้นปกเนี่ยค่ะ พอเราหลบกลับมารีดเรียบร้อย เราก็เดินล็อกตามเส้นที่เมื่อกี้เนี่ยเราเย็บ ที่เราเดินเส้นเอาไว้ก่อนที่เราจะเย็บกลับนะคะ เราก็ล็อกตัวซับในกับปกเนี่ยให้ติดกัน เห็นไหมว่าตรงนี้จะมีผ้าแค่2ชิ้น จะไม่มีตัวผ้าแข็ง ยื่นออกมานะคะ ผ้าแข็งเนี่ยจะสิ้นสุดแค่ตรงขอบปกตรงนี้ค่ะ พอเราตัดหัวเล็กเนี่ยมันจะทำให้เราจับงานง่าย เราจะดูริมผ้าเป็นหลัก นะคะ แล้วก็ดูเส้นที่เรา วาง เส้นที่เราเดินเนี่ยวางให้ชนกัน เราจะได้คออย่างนี้ นะคะ ทีนี้เราก็นำตัวซับใน มาหลบได้แล้วค่ะ ซับในหรือสาบนะคะใครใช้สาบก็สาบใช้สาบหลบใครใช้ซับในก็ใช้ซับในหลบอย่างเงี้ยค่ะ จะกัดเข็มหมุดหรือจะไม่กัดก็ได้นะคะ พี่หงจะเย็บจากกลางจะเย็บฝั่งนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่งไปอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่กลางเขาเนี่ยจะได้ไม่ขยื่น เริ่มจากจุดกลางนะคะ เรามาต่อกันทีนี้หลบซับในนะคะเริ่มจากกลางนะคะ เราก็ดูเส้นต่อบ่าเนี่ยให้ตรงกัน เราจะต้องเดินเส้นคอด้วยนะคะตัวซับในและตัวเสื้อเนี่ยถ้าไม่เดินเนี่ยเวลาดึงอย่างเงี้ยเราจะดึงไม่ได้เขาจะยืดแต่พอเราเดินเส้นไว้เนี่ยเราดึงเขาจะไม่ยืดนะคะ ถ้าไม่เดินนี่คอเสื้อจะเสียรูปนะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่หงจะถ่ายไม่หมด แล้วก็เราก็ขีบเสร็จแล้วเดินกันแลบค่ะ เดินกันแลบ มาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ไปรีดคอให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรานำ ตัวซับในมาเย็บแล้วนะคะ อันนี้ตัว แล้วก็ตรงกลางเป็นปก แล้วก็ตรงนี้คือซับใน หลังจากเราเย็บเสร็จแล้วเราตัดหัวผ้าให้เล็กแล้วเราก็ขีบรอบเลยนะคะ ขีบถี่หน่อยนึงนะคะ ขีบถี่หน่อยนึง ถี่ขนาดไหน ถี่ขนาดที่ว่าเพราะคอเนี่ยเขาโค้ง พอเราขีบถี่แล้วเนี่ย เขาจะสามารถดึงเป็นเส้นตรงอย่างนี้ได้ นะคะ ต้องให้ดึงให้เป็นเส้นตรงได้อย่างเงี้ยถึงจะพอนะคะ ก็คือขีบทุกระยะ เล็กกว่า1เซนนะคะ เพื่อที่เขาจะพร้อมที่จะ โค้ง ลงมาได้ ทีนี้พอเราขีบแล้วเราจะกดกันแลบแล้วค่ะ โดยที่กดที่ตัวซับในนะคะ ตรงซิปกลางหลังเนี่ยเรายังไม่เย็บนะคะ เรากดตรงนี้ก่อน เวลาเย็บกดกันแลบส่วนนี้นะคะ เราดูแต่ส่วนที่เราเย็บนะ ส่วนนี้คือส่วนที่เราเย็บ เราก็จับเขาเนี่ยให้เป็นรูปคอ ตรงนี้คือคอหลังใช่ไหมคะ เราก็จับให้เขาโค้งเป็นรูปคอหลัง อย่างนี้นะคะ อย่าไปวางตรงๆอย่างนี้นะ จับให้เขาโค้งเป็นทรงรูปของเขานะคะ นะคะ วางมุมกล้องตรงนี้จะดูถนัดไหม ไม่แน่ใจคือลองเปลี่ยนมุมนะคะ เพราะว่ามุมนี้รู้สึกสีจะชัดดี ภาพจะสวยอะค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าดูถนัดหรือเปล่า ตรงนี้เป็นคอหน้าละ พอคอหน้าเราก็จับ เขาให้โค้งตามคอหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราไปรีดเนี่ย เราจะรีดแล้วเขาจะได้รูปคอตามที่เราเย็บเลยนะคะ กดเพื่อไม่ให้หัวผ้าเขากระดกอะค่ะ กดกันแลบเนี่ยค่ะ ตรงนี้ที่เราปูกาวนิดนึงช่วงกลางหน้าของตัวซับในเนี่ย ทำให้เวลาเรากดกันแลบมาตรงนี้ผ้าตรงนี้จะไม่บางเกินไปไง มีผ้ากาวมาช่วยยึดให้มีน้ำหนักในการดึงผ้าให้เข้าไปข้างใน คอก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็เย็บส่วนที่เป็นซิปตรงนี้นะคะ ให้ติดก็ต้องเปลี่ยน ตีนผีซะก่อนให้เป็นตีนผีที่เป็น ขาฝั่งเดียว แล้วก็เย็บไปเลยนะคะแล้วก็ค่อยไปรีดนะคะ ถ้าไม่เย็บจะใช้สอยก็ได้ค่ะ พอเย็บมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราเย็บกลับมาแล้วเนี่ยนะคะคอจะเป็นอย่างนี้อันนี้ด้านในอันนี้ด้านนอกนะคะ แล้วเราก็มารีดเวลารีดเนี่ยรีดด้านนอกนะคะ หาโต๊ะมาลองนะคะอย่ารีดกับอย่างนี้นะ พื้นที่มันกว้างเกินไปมัน หาโต๊ะเล็กอะค่ะมาลองเพราะว่าเราต้องการรีดแค่นี้ นะคะจะได้ไม่ไปโดนส่วนอื่น เขาจะโดนแต่ส่วนที่เราต้องการจะรีดนะคะแล้วก็เราต้องขยับไปทีละหน่อยนะคะจะไม่รีดไปทีเดียว อันนี้เราเริ่มจากคอหลังก่อนนะคะ แล้วเวลารีดเนี่ยก็อย่าโดนปกเสื้อให้โดนแต่ตัวเสื้อนะคะ ถ้าไปโดนปกเนี่ยเดี๋ยวคอตั้งเขาจะเสีย เราต้องการให้หัวผ้าเขาเนี่ยล้ม ตรงนี้เป็นไหล่ นะคะ เมื่อกี้คอหลัง ทีนี้ไหล่ แล้วก็ตรงนี้คอหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้กลางคอหน้าละ มือก็ต้องคอยไล่ผ้าข้างล่างไปด้วยนะคะ นะคะทรงคอเขาก็จะได้ตามที่เรา ต้องการ อย่างนี้ นะคะ ทีนี้เราก็จะมารีดคอ เห็นไหมว่าคอเนี่ย เขาจะโค้งนิดนึง เขาจะกลม เขาจะไม่กระดกขึ้นมาอย่างนี้ เพราะว่า ตัวซับในตัวนี้ค่ะ ที่เราวางเฉลียงเนี่ย แล้วเราให้เขาตึงนิดนึงเนี่ย เขาจะดึงหัวและหางเนี่ยให้งุ้มเข้ามาอย่างนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะงุ้มจะกลมเข้าไป ทีนี้เราจะให้กลมอีก แล้วก็รีดดัดคอค่ะ ทีนี้ก็รีดส่วนที่เป็นปกนะคะ ไม่โดนตัวแล้วนะคะ แล้วก็จับ ปกเขาเนี่ยค่ะ งอนเข้ามานิดนึง เป็นการรีดดัดคอให้โค้ง นะคะ ต้องเป็นกรณีที่เป็นผ้าเคมีนะคะ เคมีแข็งเคมีอ่อนก็ได้ ถึงจะงุ้มลงมาได้อย่างนี้ค่ะ ค่อยๆดัดอย่างนี้นะคะ